เอาละครับผม เราก็ มาถึงช่วง ท้ายนะครับ ใกล้เสร็จแล้วครับผม ช่วงนี้ เขาบอกว่าจี๊ดสุดใช่ไหมช่าง
ใช่ครับ
ช่างก็รู้ขนาดช่างเลยสัก <laughs> เอา
สักครับสักยังไม่เสร็จเลยครับของผม ไม่ไหวครับ
ครับผมนี่คือดารุมะนะครับผม
โนยาชานะครับโนยาชา
โนยายชานะครับผมความเจ็บปวดที่งดงามครับผม มันจะมีอรรถรสกว่ากันนะครับผม มันจะมีประวัติการมานะครับผม
เนี่ยเขาบอกสักให้รัก
อืม
ให้คิดถึงกันเพื่อนสักให้เพื่อนไม่ได้สักตามร้านนะครับ
ครับผม ครับ
อันนี้ผมสักให้ผมไม่ได้ อยากได้เงินได้ทองนะครับ สักเพราะรักสักให้คิดถึงนะครับ
ครับ
ครั้งหนึ่งเราเคยไปเจอกันที่นี่ เคยได้แลกกัน
แลกกัน
สัก ใช่ไหม
แรงมาแล้วก็แรงไปใช่ไหม
อืม แลกกัน คลิปนี้ไม่โทษใคร
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ที่ช่องทาง YouTube นะครับผม
ติชมอะไรแนะนำอะไรก็บอกได้นะครับไม่โกรธ
ฝากกดคอมเมนต์ด้วยนะครับผมกดติดตาม ช่างโจ้ ลายสักนะครับผมโจ้ตามานลายสัก คอมเมนต์มานะครับผม อยากรู้อะไรอยากทราบอะไร รายละเอียดการสัก วิธีการสัก พอมีพื้นฐาน ถ้าผมรู้ผมก็จะบอกนะครับผม ตอบคอมเมนต์นะครับ
นี่นี่อีกอย่างอย่างครับช่าง
ครับ
โนโลกสวยนะครับบอกเลย
โนลูกสวยใช่ไหมครับ
อืม
ศิลปะบนผิวหนังนะครับผม สนใจสนใจติดต่อได้นะครับที่ ศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด แปด เจ็ด ครับผม ยินดีให้คำปรึกษานะครับผมหรือรับ สักลายก็ได้นะครับผม มีโปรโอ้มีโปรมีโปรครับผมโปรโมชั่นนะครับผม สองสายแรกนะครับผมสักฟรีหนึ่งลายนะครับผมถ้าใครโทรมานะครับศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่งนะครับผม เก้า แปด แปด เจ็ดนะครับผม
ในอำเภออะไรบอกเขาหน่อยที่ไหน
ในเขตนครพนมนะครับผม นี่ครับช่างครับ
ไม่ขอค่าลายขอแค่ค่าน้ำมัน อืมถ้าว่าในจังหวัดนครพนมนะ
อนา ครับ สองสายแรกนะครับ อนาคตนะครับผมจะเปิดร้านสักนะครับผม สองช่างนะครับผม และมีอีกช่างหนึ่งนะครับผมยังไม่เปิดตัวนะครับ เป็นสามช่างนะครับผม
อย่ารู้รา
ในอนาคตก็จะเปิดร้าน นั่งชิลด้วยนะครับผม มีนั่งชิลนะครับผม ไวไฟ ฟรีนะครับ
ที่อำเภอนาว่า
สักลายด้วยนะครับผมที่อำเภอนาว่านะครับผม จังหวัดนครพนมนะครับ
ขายเหล้าปัดด้วยนะครับแบบใครมาหาเพื่อนมานั่งรอแทงก็นั่งกินได้ครับ
ชิวๆครับผม
ถ้ากลับไม่ไหวก็มีรีสอร์ทครับเปิดรีสอร์ทด้วย
ครับผม มีเครื่องดนตรีด้วยนะครับผม เครื่องดนตรีอีสานนะครับผม ทุกชนิดนะครับ เป็นโรงงานผลิตนะครับ อยู่ติดกันเลยนะครับ ใครสนใจ สอบถามได้นะครับผม เครื่องดนตรีอีสานครับ พิณแคนโหวดโปงลางนะครับผม นี่คือคนอีสานโดยแท้นะครับผม ช่างบ้านๆช่างบ้านๆครับ
เพื่อ ลูกค้าเขามาจากต่างจังหวัดนะครับมีรีสอร์ทครับเดี๋ยวลดให้ครึ่งราคาให้นอนค้างเผื่อกลับไม่ได้นะครับ คือใครเก็บอยากได้แอลกอฮอล์ อย่างนี้ ช่างเขาก็มีร้านขายเหล้าปั่นนะครับ รอรองรับผู้ลูกค้าอยู่เมากลับไม่ได้ก็มีรีสอร์ทอีก โอ้โหหาไม่ได้แล้วที่ไหนเนี่ย ที่นี่ที่เดียวครับนาว่าเนี่ย
มีของที่ระลึกด้วยนะครับ เป็นเครื่องดนตรีครับผมพวงกุญแจ หรือจะเป็นเล่นแบบวงก็ได้นะครับผม เครื่องดนตรีอีสานครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ผมครับ